มีจากงานวันนี้ค่ะ
ครับก็มาเนี่ยงานออดิชั่นครับผม Sensation ครับผมก็ได้มาเจอแฟนๆทุกคนเลยน่ารักมาก
อืมวันนี้เป็นไงบ้าง
กิจกรรมดูสนุกสนานมากๆวันนี้เออ
เออร้องพงร้องเพลง
ครับมีมินิคอนเสิร์ตด้วยครับ
จ้าเออหลายเพลงเลยแหละวันนี้
ใช่หลายเพลงเลยแต่แฟนๆก็ช่วยร้องกันเต็มที่เลยครับ
เออ
เออ
ทั้งหมดกี่เพลงครับวันนี้
เออ
ขอผมดูโพลแล้วนึง
อันนี้จด
หนึ่งสองสามสี่หกเพลงครับ
จดเนื้อ จดเนื้อหรือจดชื่อ
เกิน limit ที่วางไว้ไหม
จดจดสคริปต์ด้วย
เออยังตื่นเต้นไหมครับพี่มิวไม่ได้ออกมาร้องเพลงอย่างนี้นานแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็หายไปถ่ายซีรีส์มาครับเลยแบบไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอแฟนๆเท่าไหร่
อืม
ต้องมี warm เสียงใหม่ไหมฮะหรือยังไงเอ่ย
โอ้ warm ต้อง warm ครับเพราะเสียงก็หายเหมือนกันไปอยู่ถ่ายซีรีส์ตะโกนเยอะ
น้ำหนักลดลงไปด้วยในดูผอมลงน่าจะไม่เจอกันนาน
ลงเกือบห้าโลแล้วครับ เพราะว่าเหมือนมันซีแอคชั่นเยอะด้วย
อืม
แล้วก็ถ่ายแบบอากาศร้อนด้วยก็เลยแบบต้องเขาเรียกว่าใช้แรงเยอะครับ
อืม เออ
ทานข้าวก็ทานไม่ค่อยลง
แต่นี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะควบคุมใช่ไหมมันเป็นผลประกอบการจากการทำงาน
ผลประกอบการ
ผลประกอบการ
ผลประกอบการครับจากการที่โดนอากาศร้อนเยอะๆ
เออ
ไม่พอกังวลไหมถึงน้ำหนักลดลงเร็วขนาดนั้นน่ะมันความ
เออ
continue ของ
อืม
ก็พยายามรักษา shape เอาไว้ครับ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าชุดนี้ก็ใส่หลายชั้นอยู่
อืมที่จริง happy ไหมกับการผอมลงหรือจริงๆชอบหุ่นแบบว่าฟิตฟิต
ก็รู้สึกตัว lean ขึ้นนะ
อ่า
มันเห็นกล้ามข้างในชัดขึ้น
เออ
แฟนๆทักไหมฮะ
แฟนๆ
แฟนๆทักไหม
ทักว่าผอม
แฟนคลับ
มีแต่ทักว่าแทนขึ้นครับ
อ๋อ
เพราะว่าหลังคอคือแบบเปลี่ยนสี
อ๋อ
อ่า
แล้วอ่ะ
โอ้ย
อ่ะถอดเลยละกันเลย
ก็ผิวผิวเป็นสีแทนแล้วพี่มิว
มีถอดไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับต้องลอง
อ่า summer คืนกำไรให้แฟนแฟนๆหน่อยไหมคะ
เออ
ต้องรอติดตาม
หลายคนรอดูมากเลย
เดี๋ยวถ้าหุ่นดีเดี๋ยวถอดให้ดู
โอ้โหหุ่นอะไรมาไม่ดีก่อน
โอ้ตอนตอนนี้ก็ยังไม่ดีหรอดีแล้วนะ
เออ
เขินเขิน
พอน้ำหนักมันลดลงไปเยอะๆอย่างเงี้ยมิวร่างเราชัดขึ้นไหมหุ่นเราชัดขึ้นไหม
เออ
ก็ชัดขึ้นครับ เพราะว่าเหมือนตัวพวกไขมันอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะ lean มันหายหายไป ก็เลยเหลือแต่พวกกล้ามเนื้อ
รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไหมครับพี่มิวแบบ body ที่มันแบบมี shape แล้วดูดี
ก็ ก็มั่นใจขึ้นครับ
อืม
แต่ช่วงแรกก็ไม่มั่นใจ
แต่ แต่ว่าแต่ว่ายังแข็งแรงเนาะไม่ได้ว่าผอมลงแล้วแบบหมดแรงเลย
โอ้ยังยังแข็งแรงครับเพราะว่าเหมือนคือด้วยความที่เราออกกำลังกายเท่าเดิม แต่ว่าลดปริมาณอาหารลงก็น้ำหนักยังเดิม
ครับ
เข้ากับบทบาทตัวซีรีส์ของการถึงไม่ได้เลย
อืม
ใช่เพราะว่าตัวตัวซีรีส์มันอาจจะต้องทำภารกิจเยอะครับก็รู้สึกว่าการที่หุ่น
อืม
firm ค่อนข้างจะเข้ากับตัวซีรีส์
อืมจากอ่ะซีรีส์เป็นไงบ้างกลับไปถ่ายทำ
เอาที่เป็นไงบ้าง
แต่
มา
ตอนนี้ก็
ทำแล้ว
ได้ข่าวว่า
ถ่ายทำไปค่อนข้างเยอะแล้วครับก็น่าจะเกือบประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
เหลืออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน่าน่าจะเสร็จแล้ว
ถ้าถามว่าความละเอียดอ่อนของทีมงานที่ทำให้การการถ่ายทำช้าพอสมควร
ก็ด้วยด้วยความที่ทางฝั่งถ่ายทำครับผมเขาค่อนข้างจะงานละเอียดมากๆแล้วก็เน้นเรื่องภาพเยอะมากๆจริงๆเพราะว่าตัวเราก็เน้นนะผมตัวเขาก็เน้นเหมือนกันทำให้งานแบบ แต่ตามแผนว่าช้าหรือไม่ช้าเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากที่โควิด
อ่า
ด้วยกำหนดการของโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้มันมันล่าช้าไปแต่ว่าถ้าตามกำหนดการหรือเปล่าก็ยังตามอยู่
จ้ะ อ่า ค่ะพี่มิวได้ประสบการณ์หรือว่าเทคนิคหรือความรู้อะไรใหม่ๆในการทำงานโปรเจกต์นี้บ้าง
อืม
โอ้เยอะมากเลยมุมมองกล้องของเขาเนี่ยน่าคือน่าสนใจมากครับอยากอาจจะบอกอะไรไม่ได้มากแต่ว่าอยากให้รอติดตาม
เออ ครับ อืม
ทั้งเรื่องงานภาพด้วยเรื่องความละเอียดในการแสดงของ ก็สุดยอดมากๆจริงๆแล้วก็ตัวบทด้วย
การการใช้ผู้กำกับจากฮอลลีวูดหลาย ๆ คนมาทำงานร่วมกันเนี่ย มันเกิดแบบว่าความสับสนอะไรในกองบ้างไหมมิว
มีความสับสนแน่นอนครับเพราะว่าวิธีการทำงานของทั้งเวย์กับดูเนี่ยคนละอย่างกัน ก็รู้สึกว่าเนี่ยซีนหนึ่งเข้ากับเวย์ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งซีนหนึ่งไปเข้ากับดูก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าการที่เราใช้ผู้กำกับหลายหลายท่านเนี่ยมันทำให้แต่ละตอนเนี่ยมันไม่มีความซ้ำกัน
อืม
จะมีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันไปทำให้คนดูมีความสนุกมากขึ้น
อืม
มันคลาดเคลื่อนจากที่เราคิดไปไปเยอะไหมฮะหรือมันยังอยู่ใน
อ๋อ breakdown ต่างๆเวลา
เรื่องเรื่องตารางเวลา
เออใช่
เออ
ตอนนี้อยู่ในอยู่ในเวลาครับผมอยู่ในเวลาเลยเลยคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูในช่วงปลายปีนี้
อ๋อตื่นเต้นไหมต้องเข้าสู่กระบวนการหรือตัดต่อไปบ้างแล้วได้เห็นอะไรไปบ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้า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 ตามการทำงานนะครับผมเราจะมีการถ่ายทำพอถ่ายทำเสร็จช่วงหนึ่งปุ๊บก็จะมีการแบบเอาบางซีนเนี่ยมาลองตัดให้ดูว่าโอเคหรือเปล่าชอบหรือเปล่าหรือว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยจะได้เอาไปแก้ไข
อ่า อ่า เออ เออ
ก็ได้ดูบางส่วนแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
คิดว่าแฟนๆน่าจะชอบ
อ่าพี่มิวชอบขนาดแบบเออปลื้มใจขนาดไหนกับตรงนี้
ผมชอบเลย ก็ภูมิใจมากๆครับเป็นผลงานชิ้นแรกด้วยอยากให้ทุกคนได้ติดตามไวๆครับผมก็เรียกว่าตื่นเต้นมากๆไม่รู้เหมือนกันว่าได้ดูแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
เออ อืม อืม เออ
ภาพออกมาสวยแน่นอนนะมิว
สวยแน่นอนสวยแน่นอนจริงๆประทับใจจริงๆภาพมากเลยผมกลัวตัวเองไม่ได้ไม่ใช่นะ
เออ
อย่างอย่างเรื่องที่
งบ
ภาพที่มัน TheOceanEyes มันมันจะมีภาพของใต้น้ำด้วยมันจะถ่ายทำใต้น้ำเหมือนกัน
ใช่มีการถ่ายทำใต้น้ำครับผมก็มีซีนแอคชั่นค่อนข้างเยอะเลย
เออ งบประมาณเกินไหมจ๊ะคุมได้ปะ
ก็ถ้าถ้าเกินเพื่อคุณภาพที่ดีก็จะยอมเกิน
เออ
เอ
อ่า
ซึ่งยอมแล้ว
อ
ไม่เกินแล้ว
เกินไปกี่หลักพี่มิว
บอกไม่ได้ครับ
เยอะไหมพี่มิว
เออ
แต่ว่าก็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 ไหลอยู่เนาะ
พอ
ก็ก็ก็นิดนึง
อ่าแต่ก็ไม่ถึงกับว่าแบบว่า
ติดติดอ่างเลย
อ่าเดี๋ยวออกอีเวนต์เอาออกอีเวนต์เอา
อย่างพอได้เห็น
เดี๋ยวออกอีเวนต์เอา
เออ พอได้เห็นภาพต่างๆ
ก็ตอนนี้
ที่เขาตัดต่อมาให้เราดูแบบนิดๆหน่อยๆแล้วอย่างเงี้ยมันเกินที่เราตั้งไว้เยอะไหมพี่มิว
โหหลาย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 ซีนครับก็เกินไปเยอะมากๆรู้สึกว่าถูกใจมากๆแล้วก็มีมีบางซีนเหมือนกันที่เราเรารู้สึกว่ามันอาจจะหลุดจากคอนเซ็ปต์ไปนิดนึงก็อาจจะต้องมีการลดนิดนึง
อืมมีมีเซอร์ไพรส์ให้โชว์หุ่นอะไรไหมครับพี่มิวข้างใน
ต้องรอติดตามพูดไม่ได้
อ๋อ
แต่อุตส่าห์ไป lean มาแล้วนะเนี่ย
เออก็ต้องอ่าก็ต้องได้เห็นแหละ
เออก็ต้องนิดนึงนะ
ต้องมีแล้วแหละ
ต้องมีแล้วแหละต้องถอดแล้วล่ะ
อ่ะ
อ่า
อ่ะถ้างาน
ปลายปีนี้ชมแน่นอนเนาะ
ใช่ใช่ครับผมได้ติดตามช่วงปลายปีนี้แน่นอน
เออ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 จ้ะ
ถามเรื่องงานละครหน่อยนอกจากซีรีส์ของตัวเองที่ถ่ายทำเนี่ยมันจะไม่มีงานละครด้วย
ได้ชิมมา
มีงานละครอื่นด้วย แต่ว่าตอนนี้คืออาจจะต้องทุ่มเวลาไปกับซีรีส์ของเราก่อนครับผมแล้วก็วันว่างเนี่ย
อืม
ก็เนี่ยมาเจอแฟนๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า อาจจะต้องรอซีรีส์จบก่อนแล้วถึงจะสามารถรับงานอีเวนต์ได้
เออ
อ๋อคือคิวละครคือแบบ
คิวละครได้ยังลงตัวยังอยู่คิวละคร
ตัดไปก่อนเหรอหรือ
ก็หลาย ๆ เรื่องลงตัวแล้วครับ
อ๋อเหลือเหลือ
เป็นเมื่อไหร่ครับพี่มิวละคร
มันอะไร จะเปิดตัวเมื่อไหร่มิว
ก็ ไม่รู้ต้องรอต้องถามผู้จัดแต่ละท่านครับว่าเปิดตัวอะไรยังไงได้บ้าง
แต่แต่ละท่านคือหลายเรื่องเหรอคะหรือว่ายังไง
หลายเรื่องหลายเรื่อง
อืม
แต่แต่หลายคนการันตีว่าช่องเจ็ดแน่นอนกับพี่
เออ
พี่เจี๊ยบ
เขารู้หรือเปล่าพูดได้หรือเปล่าพูดได้
เออ พูดได้พูดได้
พูดได้เลยครับพี่มิว
ทุกทุกเรื่องกับช่องเจ็ดใช่ไหมครับ
เออ
ก็ก็มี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 แบบทั้งเล่นจริงจังด้วยมีรับเชิญด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ปีนี้ปีนี้มีหลายเรื่องปีนี้มีหลายเรื่องมีช่องอื่นด้วย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็มีแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วย
อืม
อืม
แต่ก็คือรอหมดปีนี้ไปก่อนเนาะถึงจะลุยละคร
ก็
เต็มที่
คิดว่าน่าจะหมดช่วงเนี่ย TheOceanEyes ก่อนครับก็ประมาณช่วงมิถุนาเนี่ย
อืม อ่า
ก็จะเริ่มไปรับงานอื่นแล้ว
อ่าแต่พี่มิวเคลียร์คิวได้นะเราฮอตไงเ
เคลียแล้วเคลียแล้ว
อ๋อ
ออเคลียร์ได้นะเออเออ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วครับ รับงานได้ครับ
จ้าจ้าจ้าโอเค
ไปไหนได้
อ่ะ
เ
เนาะ
อืม
พี่มิวอ่ะเออเออ
ซิงเกิล ซิงเกิลล่าของล่าสุดก็เพลง Our Time ครับผมเป็นเพลงประกอบละครช่องวันด้วย
อืม
อ๋อ
ก็หวังว่าจะได้ทำงานกับช่องวันเร็วๆนี้
อ่า
อ๋อแสดงว่ามีละครช่องวันด้วยไหมพี่มิว
เราเราก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลของตัวเองครับผม
ครับ
อ่า
อันหนึ่งคิดว่าน่าจะแบบประมาณช่วงเดือนหน้า
เออเออเออปีนี้
ก็จะเดือนหน้าแล้ว
อ่าปีนี้ก็จุใจแล้วแหละเออ
ครับเต็มที่ทั้งงานเพลงทั้งงานแสดงเลย
คริส
ร่วมงานกับใครอะครับ
ซิงเกิลใหม่
อ๋อซิงซิงเกิลของผมเองหรือของ
ของ
ของผมงงแล้วตอนนี้ ก็เป็นโปรเจกต์ collaboration ครับผม ก็จะมีศิลปินต่างชาติอีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมโปรเจกต์ด้วย
อุ้ยเอาเสียงไปต่างชาติเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่
เออ
ต่างชาติอยู่แล้ว
ก็น่าจะว้าวนะเพลงคิดว่าคนหลาย ๆ คนชอบ เพราะว่าคนนี้เขาก็ร้องมีเพลงประกอบละครด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ต่างประเทศนะ
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ถึงจะสามารถเปิดเปิดชื่อเขาได้ครับพี่มิว
ก็
รอวันเปิดซิงเกิลเลยเหรอ
น่าจะใกล้ๆใกล้ผมน่าจะ
เออ
อีกสองวีประมาณเนี้ยน่าจะอีกสองวี
ผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายผู้
ชายหญิง
ผมไม่ได้บอกไม่ได้
หญิงนะ
ฟังเอเชียฟังเอเชียเดี๋ยวฝั่งตะวันออก
ผมไม่ได้ครับผม
เราไม่ได้
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อ่ะ
ทาบทามคิวเขานานไหม
ต้องทำไหมก็ค่อนข้างคนนี้ก็ค่อนข้างนานเหมือนกันครับ
เออ
แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าคนนี้เก่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเพลงเนี้ยอัดมาสามรอบแล้วรู้สึกว่ายังไม่ดีสักทีเลยรู้สึกว่าอยากทำให้งานมีคุณภาพก็เลยอัดใหม่เลยรอบเมื่อวานก็เพิ่งไปอัดใหม่
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ครับผม